กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็ วันนี้นะครับ เซลล์ต้นนะครับจะไม่ได้มารีวิวรถเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันหยุดแล้วก็หลังสงกรานต์มา รถผมมีอยู่ประมาณ2คันอยู่บนโชว์รูมมีอยู่2คันก็เลยแบบว่าไม่มีรถให้รีวิวรถเทรลเลอร์ยังไม่เข้าเลยเพราะว่า น่าจะเริ่มวิ่งเทรลเลอร์ประมาณวันจันทร์นี่แหละครับวันนี้ก็10วันนี้เท่าไหร่18ไหมวันจันทร์ก็น่าจะ19น่าจะเริ่มเข้าวันนั้น ก็เลยวันนี้นะครับไปเซเว่นมาเมื่อกี้นี้ไปซื้อมาม่ามานะไม่รู้จะกินอะไรนะแล้วเป็นมาม่าเผ็ดทุกๆคน นะครับเป็นมาม่าเผ็ดนะครับก็นี่เดี๋ยวไปดูว่าเป็นมาม่าอะไรเดี๋ยวเซลต้นให้ดูคือแบบว่า ในครัวมันก็จะแบบว่า รกๆนิดนึงนะ <laughs> นะครับ นี่ มันเป็นเซตแบบนี้มาเลยนะครับนี่เขาเรียกว่าอะไรอะ Ghost Pepper แปลว่าอะไรฮะ แต่รู้ว่ามาม่าตัวนี้มันเผ็ดมากนะผมก็เลยเอามาผมก็เลยจับแช่ตู้เย็นทั้งคู่เลยดู ไอ้นี่ยังเป็นขึ้นเป็นไอเย็นๆอยู่เลยแล้วก็ในเซตน่ะมันจะมี มาม่าให้ กระป๋องหนึ่ง นี่ แล้วก็มีโค้กให้กระป๋องหนึ่งนะครับโคล่าอย่าเรียกว่าโค้กนะครับเป็นน้ำอัดลมเป็นโคล่านะเดี๋ยวผมลองกินดูก่อน เดี๋ยวลองชิมดูนะ นี่กระป๋องลักษณะแบบนี้ โอ้โห โอ้ย คือมันไม่ใช่โคล่าปกติครับทุกท่าน มันเป็นแบบมันเหมือนมันใส่พริกอะ โอ้โหขึ้นจมูกเลยฮะ โล่งเลยอะแบบเผ็ดเลยเผ็ดเลยครับมันเป็นโคล่าแบบเผ็ดอะ เผ็ดจริงๆ แล้วก็ที่ผมทำวันนี้นะเมื่อกี้ผมเอาโช้คไปแช่ต่อแล้วเดี๋ยวเราจะลองกินแบบว่าคือต้มมาม่าเสร็จอะมาม่ามันต้องเผ็ดแน่นอนผมว่าเพราะว่าโคล่ามันเผ็ดด้วยนะฮะแสบท้องเลยเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราจะลองต้มแบบว่านี่ผมจะใส่ปูอัดนะครับอันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะหมูยอที่มันเป็นก้อนกลมๆอะครับผมเอามาหั่นนี่มันจะเป็นลักษณะหมูยอแบบนี้ นะครับแล้วก็ ไข่เดี๋ยวผมจะทำเป็นไข่ดาวแล้วก็โปะหน้ามันนะครับโปะหน้ามันส่วนอันนี้ผมจะต้มเลยนะครับคุณผู้ชมผมจะต้มเลยผมจะแบบว่าไม่เอาน้ำร้อนใส่ นะเพราะว่าเพื่อจะให้พวกนู้นมันต้มไปพร้อมๆกันเลย นะเดี๋ยวผมขอทำ ตรงนี้ นี่ผมต้มน้ำไปแล้ว นะครับแล้วก็เดี๋ยว แกะมาม่าใส่ก่อน โอ้มาม่านี่ก็แกะยากนะ ท่านใดแบบว่าหาว่าผมโกหกว่ามันแบบเอ้ยไอ้โคล่าอะไรมันจะเผ็ดจริงเปล่าไปลองดูเลยนะของจริงครับคุณผู้ชม นี่มาม่ามันก็จะเป็นเส้นออกสีแบบว่าดำๆนิดนึง นะเส้นดำๆนิดนึงเดี๋ยวเราใส่ลงไปเลย อันนี้ผมคิดว่านะมันจะต้องเป็นแบบแห้ง แกะก็แกะมันไม่ออกอ่ะ มันไม่ออกอ่ะ ทำไงดี เดี๋ยว มันไม่ออกครับ นี่มีดผ่าแม่งเลย นี่มันมีระดับความเผ็ดด้วยนะถ้า Ghost Pepper มันจะแบบ เผ็ดสุดอะเผ็ดสุด นะ นี่เป็นก้อนแค่เนี้ย นี่ต้ม เอาไอ้นี่ใส่ไปด้วย อันนี้ใช้มือเลยเพราะว่ากินเอง นี่ แต่ผมต้องใส่น้ำเพิ่มอีกนิดนึง ก็ถ้าท่านใด นะครับอยากกินก็ซื้อมาเลยครับเป็นเซตแล้วมาดูความเผ็ดกัน นี่ นะครับนี่ เดี๋ยวรอมันต้มแป๊บหนึ่ง ส่วนไข่ดาวเนี่ยผมจะ ทำเป็นไข่ดาวโปะข้างบน นะครับทำเป็นไข่ดาวโปะข้างบนนะ นี่ ไข่ดาวก็เดี๋ยวเอาแบบน้ำเยิ้มๆฮะ Ghost Pepper เผ็ดสุด ดูไข่ดาวไข่ดาวจะเสร็จก่อน ไฟแรงมาก คือผมอะต้องใส่พวกนี้ด้วยเพราะว่าผมไม่ชอบกินมาม่าเปล่าๆอะคือถ้าไม่ใส่หมูก็ต้องคือใส่อะไรก็ได้อะ น่าจะใช้ได้แล้วนะมาม่า ผมจับเส้นเลยแล้วกัน ได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยว ไข่ดาวเราได้แล้วฮะ ก็หน้าตาไข่ดาวก็แบบนี้เลย น่ากินน่ากินครับผม ส่วนมาม่าเราปิดแก๊สเลยแล้วกัน ปึ๊บ หม้อร้อน โอ้หม้อร้อน โอเค เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จเดี๋ยวผมขอแต่งหน้าจานแป๊บหนึ่งครับผม เสร็จแล้วนะครับผมหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ก็อย่างที่บอกมาม่ามันเป็นเส้นสีออกดำๆนะแต่ว่าผมอะ ใส่ไอตัวหมูยอไปด้วยแล้วก็ ลืมแล้ว ปูอัดนะครับนี่แล้วก็อันนี้ คือต้องบอกว่าทุกท่านผมอะเตรียมอันนี้ไว้ มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรเต้าทึงหรือบางคนเรียกว่าบัวลอยแต้จิ๋ว เพราะกะว่าคือมาม่าก็เผ็ดหลบมาเจอโคล่าโคล่าก็เผ็ด นะเดี๋ยวเราไปลองชิมกันว่ามันเผ็ดขนาดไหนนะ แต่ว่าเส้นมันดูเหมือนมันน่ากินดีนะ คำแรกก็ขึ้นนะแต่ว่าพอทนได้พอทนได้ เริ่มมาแล้ว แต่ว่าคือผมเป็นคนกินเผ็ดอยู่แล้ว <coughs> แต่ว่าพริกมันจะฉุนหน่อยนะ พริกมันจะฉุนนิดนึงเพราะว่าด้วยความเผ็ดของพริก เผ็ด อ้ายคือแบบ แสบคอไปหมด เหมือนมานั่งกินทรมานตัวเอง ถ้าใครท่านใดไม่เคยกินเผ็ดนะ ลองได้เลยนะ เผ็ดจริงๆ แต่ว่า เลือกลองอย่างใดอย่างหนึ่งนะ ถ้าท่านใดที่แบบปกติเป็นคนไม่กินเผ็ดนะครับ <laughs> เนี่ยกำลังถ่ายคลิปอยู่ มีเด็กน้อยวุ่นวาย กินมา ไม่ได้ คือแบบ ถ้าถามความรู้สึกโอ้โห เหงื่อแอะเหงื่อแตก อันนี้ขนาดผมเปิดแอร์อยู่ในบ้านนะ อันนี้อ่ะ <laughs> กล้วย คือแบบ อยู่กันสองคน ก็เลยมีคนกวน เดี๋ยวเราเจาะไข่แดงกินฮะ ท่านใดชอบเจาะไข่แดง เป็นไง เยิ้มๆลาวา ดูฮะ อือหือ คือมันทนได้อะ แต่ว่าสำหรับคนที่กินเผ็ดนะ สำหรับคนที่กินเผ็ดทนได้ แต่ว่ามันแสบมันออก มันไม่ได้ออกแบบว่า เผ็ดเหมือนแบบ เรากินพริกเยอะๆอ่ะ มันจะออกสไตล์แบบมันจี๊ด มันแสบท้องอะไรเงี้ย แสบคอ แสบท้องนะ ณ ตอนนี้นะ น่าจะมีปวดท้องกันบ้างนะ <laughs> อร่อยดี อร่อยดี อร่อยแบบว่า เผ็ดๆร้อนๆนะครับ จี๊ดๆ แต่ถ้าสมมติว่า เหมือนเมื่อกี้ ผมกินคำแรกสองคำแรกอะ ผมเว้นช่วงไปนิดนึงอะ มันไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ว่า โอ้แสบท้องมากเลยตอนเนี้ย แต่ว่าพอกินไปต่อเนื่องอะ แล้วไปเจอน้ำมันอะ น้ำปรุงมันเยอะๆ คือแบบ ดูเหงื่อ เหงื่อออก แต่น้ำเนี้ยแบบ มันกินด้วยยากมากนิดนึง เพราะว่า น้ำมันเผ็ดอะ เหมือนหนีเผ็ดมาเจอเผ็ดอะ ทรมานตัวเอง <coughs> โอ้โห โอเคครับทุกท่านเดี๋ยวผมขออนุญาตกินก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของเซลต้นอีซูซุด้วยนะครับผมสวัสดีครับ